ในขณะที่เรากำลังไหว้พระอยู่นั้น ก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบ
お前はもう死んでいる。何？
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เห็นแล้วใช่ไหม teaser ตอนแรก วันนี้เราเจอสมิงค่ะ แต่เราเล่นพี่แป้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่ากับด่านน้องน้ำเริ่มเลยนะคะ เข้ามาเนี่ยหาของก่อนเลยนะคะ บอกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังหาของบางอย่างอยู่ ซึ่งได้มาแล้วนะคะ เป็นตะปูนั่นเองนะจ๊ะตะปูต่อฝากีหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจเนี่ยคือโซนตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนที่แบบแกมีอ้าวหา เพื่อนตุยเร็วไปไหมฮัลโหลแกเขาตุยอยู่แถวๆนี้อ่ะคือสัมผัสได้เลยว่ามันมันมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะค่ะ จริงๆนะคะ ไม่เป็นไรเราหาของต่อดีกว่านะคะ เราต้องทำประโยชน์ให้เพื่อนก่อน บอกเลยว่าตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนได้ยินเสียงสมิงทำยังไงดีสมิงเอ๊ะอีนี่แปลกๆปะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอปักธูปก่อนนะคะ ขอปักธูปก่อนนิดนึงแล้วกันนะ เริ่มเลยค่ะ การปักธูปของเรานะคะ มาเลยนะคะ เราต้องไหว้ทุกคนน้องแมวก็บอกว่า เดี๋ยวผมขอสวดให้คนนะครับอุ้ยโชคดีจริงๆเลยนะคะ ที่เราเอา perk ระวังหลังมา เราก็จะเห็นข้างหลังเออพี่แป้งน่าจริงจังไปไหมเนี่ย ดูสิแอนิเมชันตาคือแข็งมากเลยนึกว่าฉีดโบท็อกมาแล้วยังไม่ละลายนะจ้าทำไมเขาถึงทำตาพี่ปิ๊งเป็นแบบนั้นนะ ไม่เป็นไรเราขอสวดต่อแบบสวยๆเลยแล้วกันนะคะ แต่รู้สึกขนลุกแปลกๆแล้วแฮะ เหมือนว่าจะมีใครมาหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนอย่าบอกนะว่าเพื่อน <gasps> เพื่อนโดนซ้ำแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอ๊ะ มีคนปักผีตรงนั้นแต่ว่า
お前はもう死んでいる。何？
ว้ายโดนหนึ่งทีไอ้บ้า มา ฟังนะคะ คือนี่ขนาดว่าเรามี perk มองหลังแล้วนะสมิงมันยังเฮ้ยมันยังตามมาอยู่เลยอะกระเทยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมันแปลงร่างปะแกหืมแปลงร่างโปะมาโอ๊ยหนึ่งทีเลย นี่แปลงร่างโปะมาค่ะกระเทยขอเขาดูออกจ้านี่แน่ก็ติดไปเลยสิคะเอออย่าอย่าอย่านะอย่านะพี่ติมช่วยด้วยพี่ติมพี่ติมลดบ้าพี่ติมสตันให้เราด้วยเลยค่ะพี่ติมน่ารักจริงๆเลยอะจังหวะนี้คือเราต้องหนีได้คือหนีเลยนะคะแอบได้คือแอบหนีได้คือหนีแต่ประเด็นคือมันมาเอ้ยอ้าอยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ยยูริระวังนะยูริโดนแล้วว่าอีนี่มองแต่หน้าไม่มองหลังค่ะมองแต่หน้าไม่มองหลังนะคะเจอแล้วค่ะหนึ่งคนค่ะโอเคเราวิ่งฉีกก่อนแกเฮ้ยตรงนั้นมียาเหรอแกฉันว่าไม่ปลอดภัยนะตรงนั้นอะเอาจริงเนี่ยยามันอยู่ไกลเกินแล้วตรงนั้นคือมันลานประลองเลยลานประหารเลยไม่เอาไม่โอน้อยสุดโอเคเราทำตัวมีประโยชน์นิดนึงนะคะด้วยการหากล่องหาหยูกหายาแล้วกันนะฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งที่เราเอาไปใช้ซุกได้เหมือนกันนะก็ต้องหาก่อนนะคะเข็มต่างๆอะไรอย่างนี้โอ้โห พี่น้องเอ้ยมีทั้งตะปูทั้งธูปนะคะอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอ้ายแก คีมิโนโตะเดกอเรโนมาจามานากิโนแกขอฉีดยาก่อนไม่ไหวแล้วนะคะขอฉีดฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มหน่อยนะเราจะได้ละมุนนีนิดนึงนะจ๊ะอืมโอเคตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มของก่อนนะโอเคค่ะกล่องนี้เฮ้ยฮัลโหลเจอยาอีกแล้วฉันคือลูกรักผู้พัฒนาเกมนี้ปะเนี่ย งงอ่ะแก อะไรวะโอเคเดี๋ยวเราสวดขอภาวนาอ้อนวอนต่ออ่าคุณศพตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
นี่ผมก็ขอสวดให้คน
นี่นะคะเราก็สวดกับน้องแมวเราอยู่นะคะโอเคพิธีจุดแล้วนะตอนนี้คือพิธีจุดสามที่แล้วนะคะแต่ว่าทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนแบบ มันจะมาหาฉันแถวๆนี้เลยวะวิแกอียูริโดนแล้วว่าแกฉันนึกว่าพี่ยามนะพี่ยามตุยไปแล้วนี่หว่าลืมไปไอ้บ้าเอ้ยยูริโดนไปแล้วโอเคขอสวดให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะคะคือฉันบอกเลยนะว่า มีโอกาสที่เราจะออกได้นะแต่ถ้าเราไม่สวดคือแย่มากๆนะคะตอนนี้นะคะสวดก่อนเลยนะคะพยายามมองหลังแบบ panic นิดนึงนะคะมาว่าอาจจะมีความมึนงงนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เราก็เป็นผู้หญิงไทยใจงามใจดีรักเด็กรักสัตว์รักสุขภาพรักคนแก่รักคนป่วยแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมนะคะเราก็เลยต้องทำการสวดเพื่อขอว้ามันเป็นแบบมันเป็นยาแล้วล่ะค่ะคุณแม่ โอ้โห อืมเสียวสันหลังโอ๊ยมันเอ้ยเฮ้ยแก มันทะลุเกียร์หรอแกมันทะลุยันป้าหน่อยอ่ะแกมันคือฮัลโหลมากคือยังไงทะลุยันหรือเปล่ายังไงไม่โอนะคะไม่โอสุดๆลงมาสิลงมาแล้วมันได้อะไรวะแกมันไม่มีของให้เล่นเด้ ไม่เป็นไรเราถือว่าฝั่งนี้เราสวดไปครึ่งนึงแล้วใช่ปะอุ้ย ฮัลโหล มันไม่โดนได้อย่างไรอ่ะอุบาทจริงๆเลยนะคะเธอทำแบบนี้กับฉันล่ะ โถมันบล็อกทางฉันด้วยค่ะคุณแม่ มันลายมากเลยมันทำทำอะไรอ่ะแกมันหนาวแกอุ้ย จะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ขาแหลกแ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 กไม่โอไม่โอไม่โอเลยหนึ่งหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปเอาไปเอาไปแกแกฉันจะหลอกฉันจะหลอกวิ่งไปแล้วฉันก็จะเข้าอืม
แหม ดีจังเลยนะ eliminate แบบนี้
และจังหวะนี้พี่ติมก็กำลังจะชุบเราขึ้นมาแล้วนะคะบอกตรงๆเลยนะว่าถ้าเจอผู้ชายแบบนี้ให้แต่งงานด้วยเลยเพราะว่าเขารักเราจริงและเขาเอ็นดูเราเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันเห็นยาเออใช่ใช่นี่ไงยามาแล้วจ้าขอยาใช้ยาก่อนเลยนะโอเคค่ะปักนะคะเจอพูดตรงๆนะคือยาที่ฉันหาเจอทุกอันคือฉันใช้เองหมดเลยค่ะนี่คือเรื่องจริงนะคะแอบรู้สึกว่าอยากมีมิวมิวถ้ามีมิวก็คงน่าจะจึ้งเนาะแบบ feel เต้น feel อะไรให้เราแบบฉ่ำๆเลยอะทุกคนสวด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 เอ๊ะอยู่ไหนนะ เออ แปลกๆแล้วแกฉันว่าเหมือนฉันเห็นตัวฉันอยู่ตรงนั้นตัวฉันอืมนี่แน่เจอเขาให้เลยค่ะน้ำมนต์สามทีตาบอดไปเลยสิคะอุ้ยแกแต่ว่าถ้ามันถ้ามันบอดแล้วมันเห็นฉันได้ยังไงมันเร็วไปไหมอ่ะแกไม่โอเคนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบอดไหมเฮ้ยอ้าวทำไงดีเธอจ้า โอ้ยแกนางนางบล็อกฉันปะเออนางจะบล็อกฉันนางจะมอนฉันโอเคแกนางชั่วมากจริงๆเราต้องวิ่งต่อแล้วค่ะเราจะต้องวิ่งให้ตีนแตกยังไงคะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโอตีหนึ่งทีอืมนางใช้พลังไงนางเลยได้ step เพิ่มอืม step นางเลิศจริงๆนะคะโอเคปึ๊บฉันได้ปิดประตูค่ะฉันรู้ว่าแกมี poltergeist เนาะโอเคมันดักไหมมันดักไหมมันดักไหมมันดักซ้ายปุ๊บมันดักซ้ายปุ๊บเรายังไงปุ๊บนี่ไงนี่นะคะใช้ยันไปก่อนรอบนึงแล้วเราวิ่งต่อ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 โอเคโอเคถึงมาถึงถึงแล้วถึงค่ะถึงค่ะทุกคนใจเย็นๆนะเราทำได้โอเคอย่าเพิ่งรีบลงอย่าเพิ่งลงดูทรงมันก่อนโอ้โหลงลงค่ะลงเลยค่ะอย่างนี้อย่าไปรอค่ะจะรอเพื่อนลงเลยค่ะเนาะโอเคแม่แต่ว่า stamina หมดแล้ว อืม เอ้ยทันปะวะแกแกแกฉันว่าฉันไม่ทันฉันว่าต้องหนึ่งทีหนึ่งทีนี่ไงหนึ่งทีแล้ววิ่งต่อฟาดกลับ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 ก่อนฟาดกลับเฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ้าไปไหนอะวะเฮ้ย วิแต่มันมี perk ห้ามฮิวอ่ะเฮ้ยมันจะมาปะวะ <laughs> อย่ามานะเว้ยตอนนี้โอเคจะแกแม่ใจเย็นก่อนนะคะเฮ้ยแกเป็นฉันแต่ฉันเป็นแกมากเลยอะตอนเนี้ยขอปักเข็มก่อนนะโอเคเรียบร้อยค่ะน้ำแดงเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสองรู้เลยว่าที่เขาไม่มาเอาเราก่อนนะเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาจะไปเก็บพี่ติมก่อนเพราะว่าพี่ติมยังไม่เคยโดนเก็บเลยคือถ้าเขาเก็บเราก่อนนะเว้ยพี่ติมจะสามารถออกประตูได้เลยประตูมันจะเกิดทันทีไงอืมนางมัน tactic เยอะไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราฟาร์มของก่อนอุ้ยพี่ติมโดนได้แล้วนี่หว่าแกพี่ติมครึ่งหลอดแล้วอะเราสวดเลยดีกว่าสองจำได้ว่าเครื่องไกลๆตรงนู้นน่ะสวดเสร็จแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะงั้นเครื่องนี้เลยแล้วกันนะคะขอสวดต่อเลยนะคือคนนี้เขาเฝ้าวิญญาณมากคือแบบใครที่ตุยไปแล้วใช่ปะเกิดใหม่ปุ๊บเขาจะไล่ต่อทันทีเลยแกคือแบบโหดไปป้าแกก็เลยแบบว่าโอเคเราต้องสู้แล้วค่ะพี่ติมตอนนี้คือแบบยอมวิ่งให้ตีนแตกมากเลยนะคะคือพี่ติมสู้ให้เรามากโอ้ยแกมันคิมิโนโตะเกินนะมันไอ้เต้าติมเลยไอ้บ้าแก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 อีกพี่ติมอีกครั้งเดียวนะแกดูสิพี่ติมสล็อตปะวะพี่ติมเก่งมากเลยอ่ะแกโอเคแล้วเราขอสวดก่อนเลยแล้วกันเนาะเรียบร้อยจ้าปักหัวเลยนะคะหนึ่งทีเดี๋ยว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 เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนลองดูก่อน คือตอนนี้เราเหลือคนเดียวในเกมแล้วนะแกคือพี่ติมเขาตุยเย่ไปแล้วค่ะโอเคตามปะวะแกอย่าตามนะเว้ยตามปะวะเหมือนเหมือนเห็นหลังแวบๆอะแกมันแบบแวบๆอะแม่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือสวดพิธีค่ะเท่านั้นเท่านั้นเพราะมันเก้าสิบเก้าแล้วประตูมันจะเกิดเลยคือประตูเกิดปุ๊บคือจบแค่นั้นไม่พูดเยอะอุ้ยแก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  มันจะมาหาเราเปล่าวะเอ๊ะใครวิ่งเฮ้ย เฮ้ยแกเป็นใครไม่ใช่เพื่อนฉันแกมันไม่ใช่เพื่อนฉันแก ออกไปก่อนไอ้บ้าโอ้โหวิ่งตามบึ่งมาเลยนะคะแม่อืมวิ่งให้ตีนแตกสุดๆโอเคปึ๊บโอ้ยแกมันยังโดนฉันอีกเหรอวะโอ้โหมากเลยอ่ะโอเคแกเอาเอ้ยคราวนี้ฉันหลุดแก Amazing มากปกติไม่เคยหลุดคุยแกประตูแกประตูแกมันมาแล้วมันมาแล้วแกไหวเปล่าวะแกอุ้ยแกเอาไงดีเอาไงดีแกปึ๊บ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 อ้าแม่ โอเคส่วนกระแสไปแล้วเปิดก่อนเฮ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดอีกแค่นิดเดียวนิดเดียวครั้ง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 เดียว ครั้งเดียวครั้งเดียว เย้ ออกได้นะคะบอกเลยอย่ามาเล่นกับฉันนะคะอีตัวปลอมฉันน่ะมันตัวจริงค่ะความสวยของพี่ปิ๊งมันมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเกมเนี้ยแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปลอมตัวเป็นฉันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ gameplay สมิงดำที่เราเจอในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ yaisong ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ